มูถามว่าหัวนกอยู่หม่องได๋แหมพี่นัท สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้สัก2 รุม 1ครับมื้อนี้โอ้ย ก็คือช่างปอยนี่สักแขนครับพร้อมกันเลยช่างนัทก็สักหลังครับ อันนี้ก็พากันทาครีมชาซะก่อนว่าต่อไป สักไปรอบที่แล้วมันเป็นงานแก้นะครับ ผมก็ไล่เฮ็ดเกล็ดนกซะก่อน บัดนี้หัวยังบ่เห็นบาดนี้ก็เลย โอ้ยหมู่ก็ถามว่าหัวนกอยู่ไสว่าซั่นนั่นเพิ่นแชทมาถามกันอยู่นั่นทั้ง บัดนี้ผมละถ่ายรูปตอนก่อนสักไปนะครับยามมื้อเช้าเนาะตามปกติ หมู่เพิ่นละแคปหน้าจอมาว่าอั่น กูละเมื่อยแทนช่างเห็นหลังมึงว่าซั่น <laughs> ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะครับ ก็เลยสักหัวให้ครับมื้อนี้ก็เลยเอาให้คนเบิ่งน่ะเบิ่งเข้าใจง่ายครับผม มื้อนี้ก็ใช้เข็มอีลิทครับผมเบอร์13คือเก่า ส่วนไฟนี่จะอยู่ 6.5 ครับบาดนี้ เข็มนี่ปล่อย 2-3 มิลนี่แหละครับ ส่วนสีนี่อลังการครับบ่ต้องห่วง ใส่เบิดซุสีครับมื้อนี้โอ้ย สีก็มีแต่สีอีเทนนอนล้วนๆครับมื้อนี้ จักสีชมพูมาเจนต้าแหน่สีชมพูพิงค์แหน่แล้วก็ สีแดงครับผมแล้วก็ <coughs> สีชมพูโอ้นสีส้มสีเหลือง สีเขียว สีเขียวอัน สดใสนั่นแหละครับ นี่ก็สีฟ้าสีน้ำเงินครับผมอันนี้น้องสีฟ้าเด้อครับเนี่ย ต่ำกว่าฟ้านะครับแต่สูงกว่าครูมิ้นว่าต่อไป ก็เอาให้มันได้หลายๆเฉดครับผม เพราะว่าเสน่ห์ของศิลปะคือการไม่เท่ากันเนาะครับผม อันนี้วางครีมชาไว้เรียบร้อยครบชั่วโมงแล้วครับผมเนี่ยก็ ดึงออกเทปกาวครับผมอันนี้เทปกาวแล้วก็เอาไม้เป๊กๆขูดครีมชาออกครับผม จุดนี้ก็สิเน้น ดอกซากุระอยู่ใกล้ๆกับ หัวนกนั่นแหละครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้กัน ก็สักไล่ไปทีละจุดทีละจุด อันนี้เส้นงานเก่าเพิ่นจางนะครับมันเป็นงานแก้เนาะ ผมก็ไล่วาดครับผมไล่วาดใหม่เบิดครับหัวนกเนี่ยเพราะว่าเส้นมันจาง เพราะว่างานญี่ปุ่นประเภทมีเส้นนี่เส้นมันจะคุมงานเนาะครับเนาะ ถ้าบ่มีเส้นนี่มันจะกลายเป็นงานเรียลลิสติกครับผมมันจะ อารมณ์ภาพมันสิแตกต่างกันออกไปครับผมแต่นี่เป็นงานญี่ปุ่นเนาะก็ต้องเส้นจะต้องคุมงานครับผม ก็เลยไล่วาดแล้วก็เดินเส้นใหม่ครับตรงโครงสร้างอยู่ตรงหัวนี่แหละ เป็นพั่วเป็นพั่วแล้วก็ผมก็เดินเส้นของดอก ซากุระที่มันอยู่ใกล้ๆกันน่ะไปอีกดอกหนึ่งครับผมเนี่ยครับ ช่างปอยก็สักแขน ส่วนผมก็สักหลังครับผมโอ้ยลูกค้าก็เลย อันนี้เป็นรายแรกของร้านเลยครับที่ถูกสักหลุมแบบนี้โอ้ผมก็งงคือกัน แรกๆเพิ่นว่าอั่นย้านเจ็บว่าซั่นเด้เคยไปสักมาล่ะครับ ช่างอั่นร้านอื่นน่ะมือหนักอ้ายจนหนูย้านว่าซั่น หายไปประมาณ 2-3 ปีโอ้ยคิดว่าสิบ่สักอีกแล้วว่าซั่น เลยตัดสินใจมาสักกับร้านช่างนัทนี่แหละ อันนี้รอบที่3เด้อครับเนี่ย บัดนี้ โอ้ย สักไปสักมาก็สักแก้แขนให้อันน้องนำแหน่ อันพี่นัทให้ช่างปอยสักแขน อ้ายสักหลังว่าซั่น โอ้ย ผมได้ยินทีแรกผมก็ยังหัวเราะอยู่ เอาอีหลีบ่ เอาอีหลีว่าซั่นว่า อันนี้รอบต่อไปสิเป็นวันที่ 15 นะครับ วันที่ 15 ใกล้สิฮอดนี่ละ เพราะว่าน้องก็สิเร่งให้มันแล้วเร็วๆก่อนปีใหม่ว่าซั่นหลังนี่ เพราะว่าเดือนหน้านี่จะได้ไปแก้ดังอยู่ ไปแก้ครับผม ไปแก้มันเป็นปลายพุงสลบว่าต่อไปพู้นอยู่กรุงเทพฯ พู้นละ ก็ไปเฮ็ดไกลแหน่จักหน่อยครับผม เพราะว่าจะได้นั่งสักเด้บัดนี้ครับ เฮ็ดดังมานี่นอนเมียบบ่ได้เด้บัดนี้ สักอยู่หม่องเก้าอี้ครับผม ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้แล้วก็แฟนเพจแฟนตัวยงทุกคนทุกท่านเด้อครับผม ที่เข้ามาคอมเมนต์เว้านัวหัวม่วน ให้กำลังใจช่างนัทอยู่ตลอดเวลาเลยครับผม บ่ว่าจะเป็นแฟนผู้เก่าผู้ใหม่ ขอบคุณมากๆเด้อครับผม จะเซ็ดหล่วย แบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับมื้อนี้ เบิ่งเอาเลยครับบาดนี้ หัวมาแล้วครับบาดนี้ กับเกล็ดห้าเกล็ดครับ สักให้มันต่อกันให้มันแล้วว่าต่อไป เดี๋ยววันที่ 15 เจอกันอีกครับผม แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ม่อนอิงดูแลหลังสัก น้องจิ๊บก็ซื้อไปคือกันครับ มื้อนี้แบบหลอดครับ 250 บาท แล้วก็ถ้าส่งทั่วไทยนี่ก็ค่าส่ง 50 บาทครับผม เนี่ยน้องจิ๊บใช้ครับผม ใช้อยู่ เนี่ยครับ ม่อนอิง ครีมม่อนอิง เดี๋ยวมื้อเจอกันอีก สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ